สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอนะคะได้มา วัดท่านั่งนะคะอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรเนาะเรามาดูไอ้ไข่กันนะคะ วันนี้ทางวัดได้อัญเชิญไอ้ไข่มาที่วัดนะคะเนาะ ใครที่อยู่ใกล้ๆหรืออยู่ที่นี่หรืออยู่ไกลๆก็ได้ค่ะ มาเที่ยวชมดูนะคะบารมีของไอ้ไข่และขอโชคขอลาภกันได้นะคะ ที่ ใกล้ๆหวยออกก็มากันได้ค่ะ ที่นี่เนาะมี นะคะเครื่องรางของขลังต่างๆของไอ้ไข่นะคะ มีเยอะนะคะ แล้วก็ใครมากราบสักการะไหว้แล้วบูชาแล้วนะคะ มีน้ำแดงน้ำเขียวเนาะมีถวายนะคะ มีขนม โอ้ประทัด <laughs> มีประทัดนะคะ ไม่ใช่ขนมนะคะ <laughs> แม่ไข่แม่หมอดูผิดนะคะ ขอโทษด้วย อันนี้นะคะก็มีเครื่องรางเนาะเครื่องรางของขลังของไอ้ไข่นะคะ ซึ่งจะมีหลายแบบนะคะ หลายแบบเนาะมีหลาย ๆ แบบนะคะ มาชมดูได้ค่ะ มีหลายแบบมากเนาะ นะคะ ถ้ามาที่นี่ก็เห็นได้ทุกอย่างค่ะ ทุกแบบเนาะเอามาบูชากันได้นะคะนะเราก็ได้ทำบุญกับวัดด้วยนะคะ ที่นี่มีทั้งไอ้ไข่นะคะ แล้วก็มีทั้งตะเคียนเนาะแม่ตะเคียนนะคะ ต้นใหญ่ด้วยแล้วแม่หมอก็เคยมาไลฟ์ให้ดูรอบหนึ่งแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ ฝนตกนะคะ วันนี้ฝนตกนะ คนเลยน้อยนะ ปกติแล้วคนเยอะมากนะคะเนาะ วันนี้แม่หมอมาวันฝนตกพอดีเลยนะ เดี๋ยวใกล้ๆหวยออกแม่หมอจะมาใหม่นะคะ อันนี้เนาะมาให้ดูกันวันนี้ก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะว่า ท่าน สวยแล้วก็ มีบารมีกับตัวมากแค่ไหนดูได้เลยนะคะนี่ นะคะ สวยมากองค์ใหญ่มากเลยค่ะ สวยมากองค์ใหญ่มากเลยเนาะแม่หมอรู้สึกว่าทำมาที่นี่แล้วรู้สึกว่ามีคิดว่าได้มีโชคมีลาภแน่นอนค่ะเนาะ มากราบสักการะขอโชคขอลาภขอพรกันนะคะ ในวันนี้เนาะ ถ้าใครอยากจะมาชมบารมีของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ มาได้เลยเนาะนะคะ มาได้เลยนะคะ มากราบ ขอดวงขอโชคขอลาภกันเนาะนะคะ ที่วัดท่านั่งนะคะอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ มาดูได้เลยค่ะเนาะ เรามาบนบานขอโชคขอลาภกันได้ค่ะเนาะมีหลาย ๆ แบบนะคะที่สามารถเอามาบูชานะคะ ได้นะคะ มีเครื่องรางของไอ้ไข่นะ มาช่วยกันทำบุญกับวัดด้วยนะคะ จะได้เสริมบารมีนะมาก ๆนะคะ จะได้มีโชคมีลาภกันเยอะๆเนาะ นะคะ มีอันนี้ผ้าป่าเนาะ มีผ้าป่าด้วยนะคะใครก็มาช่วยกันทำบุญนะคะ จะได้เสริมบารมีมีโชคมีลาภกันนะคะ งวดที่จะถึงนี้จะได้ถูกกันเยอะๆเนาะถูกกันรางวัลใหญ่ ๆ ด้วยนะคะ มาช่วยนี่เครื่องรางต่างๆเนาะมาช่วยกัน เครื่องรางต่างๆนะคะ นะคะ บูชาเครื่องรางต่างๆได้ มีทุกอย่างมีหลายอย่าง หรือจะมาไหว้แล้วก็มีพวงมาลัยนะคะ มีพวงมาลัย เนาะแล้วก็มีน้ำแดง น้ำเขียวน้ำแดงเนาะบูชาไอ้ไข่ หรือใครจะมาจุดประทัดนะคะ ก็ได้ขอโชคขอลาภหรือว่าถูกหวยแล้วมาจุดประทัดก็ได้นะคะ มีให้เช่าบูชาด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องรางหลากหลายมากมายค่ะ มีทั้งเหรียญมีทั้งข้อมือเนาะ มีทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่ค่ะ ถ้าถูกเยอะมีโชคเยอะนะคะ ถ้าถูกเยอะมีโชคเยอะก็นำไป บูชาได้นะที่บ้านเนาะมีทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวมาดูด้วยตาตัวเองก็ดีค่ะ มาเที่ยวด้วยนะคะเนาะ นะคะ อันนี้เนาะ อันนี้มีธูปด้วยใช่ไหมคะ
มีธูปเสียง
อ่านนะคะ มีธูปเสี่ยงทายเนาะ เดี๋ยวดูกันค่ะ มีธูปเสี่ยงทายเนาะ
มีธูปเสี่ยงทายเดี๋ยววันนี้ให้แม่หมอเสี่ยงให้เลย
อ๋อได้ค่ะได้
นะให้แม่หมอเสี่ยงให้ด้วยจ้า
นะ หลับหูหลับตาเสี่ยงนะคะ
จ้า
ตอนนี้
จ้าจ้าจ้า
ได้โชคได้ลาภกันไปนะคะได้แล้วหนึ่งอันเนาะนี่แม่หมอ
อ่า เดี๋ยวให้แม่หมอไปจุดเลย
จุดเลยใช่ไหมคะ
จุดเลยจุดเลย
ได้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 เดี๋ยวแม่หมอจุดกันนะคะ เดี๋ยวดูซิจะออกมาเป็นเลขอะไร จุดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แม่หมอไม่ค่อยได้จุดเรื่อง
<laughs>
ส่วนมากจะดูที่ตา ลูกเพจดูเห็นนะแม่หมอไม่ค่อยเห็นละเลยไง คอยบอกไม่ค่อยตรง
เออวันนั้นตัวที่แม่หมอได้อะอัน
เดี๋ยว หรอ
ที่เนี่ยซื้อไม่ได้เลยสองอะไร529
อ่านแล้วมันก็หนีไปด้วยเนาะเลขก็ไม่ได้ตรงมาตรงนั้นเลย
592 ใช่
แต่มันก็ไปตรงเลขบวงสรวงของวัดดงจันธรรม
อ๋อ
ถ้าไปดูในเพจอ่ะจะเห็นว่า886ตัด88ได้ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาจุดแป๊บหนึ่ง
จุดซื้อ
ต้องจุดเยอะๆเนาะมันจะได้ไม่เดี๋ยวมันไม่ไหม้
ใช่เยอะๆ อากาศชื้นด้วยอากาศ
ใช่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่หมอจะปัก รู้ติดหรือยัง ติดแล้ว นะคะเดี๋ยวเสียบเลยนะ เสียบจุดไหนดีอ่ะจะให้ชัดเจน
เอาตรงนี้ดีกว่าเอาตรงนี้เข้าไป
โอเคได้ ค่ะ จะได้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันเลยเนาะ
<laughs>
แม่หมอได้จุดไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเป็นเลขอะไรสักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ รอสักพักเดียวค่ะ รอสักพักเดียวเนาะ เดี๋ยวเรารอธูปไหม้นะคะ เราก็จะดูรอบๆองค์ไอ้ไข่เนาะว่าท่านมีความสวยงามอย่างไงนะคะจะมีเสื้อผ้าแล้วด้วยเนาะเขามาเชิญเสื้อผ้าไว้แล้วบ้างนะอันนี้ด้านหลังนะคะ องค์ใหญ่มาก ตัวองค์ท่านตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าตัวแม่หมออีกมั้งเนี่ย
สูง180อ่ะ
ค่ะสูง180เซนเนาะใช่ไหม180เซนนะคะ นี่ แต่สวยนะคะ องค์นี้สวยมากๆเลยแม่หมอเห็นแล้วว่าสวยมากเลยนะนี่
รายวันเขาได้เขาดูตัวเลขถูกรายวันใช่ถูกรายวันกันเยอะ
อ๋อเขาถูกรายวันกันเยอะ ถูกรางวัลกันเยอะใช่ไหมคะพี่
ใช่รายวันส่วนมากรายวันได้กัน
โอ้
วันนี้
ได้กันทุกวันเลยไหมคะเนี่ย
ได้ทุกวันเลย
ทุกวันเลยเนาะโอ
เช้าบ่าย้ได้กันทุกวัน
นะคะโอ้โหน่าสนใจมากๆเลยแม่หมอก็อยากได้โชคเหมือนกันเนาะดวงแม่หมอก็เนาะตามลูกเพจกันเหมือนกันนะคะ เนี่ย อันนี้เขาก็มีทุกวันปะคะ
มีทุกวันจ้ะมีทุกวัน
มีทุกวันเลยเนาะโอเคมีทุกวันมาได้ทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดราชการเนาะ
ชมได้ทุกวัน ไม่มีหยุดราชการวันอาทิตย์คนเยอะ
<laughs> ค่ะ
ตอนนี้ฝน
อ๋อเสาร์อาทิตย์คนเยอะใช่วันนี้ฝนตกค่ะคนน้อยเนาะคนน้อยนะคะก็เนี่ยค่ะมีเนาะมีไก่ด้วย ไก่ที่ ตาไข่ชอบนะคะไก่ที่ตาไข่ชอบเนาะดูสิเนาะถ้าใครบูมาบนบานได้อุ๊ยอะไรมะกอเหรอ
มะกอแปลกอ่ะ
อุ้ยมะกอ เหมือนไก่อะ
เหมือนไก่ <laughs> มะกอแปลก
มะกอเหมือนไก่อะ
อ่ะ
อุ้ยแต่แม่จ๋าตะเคียง <laughs> ตะแคงวันนี้แม่หมอเป็นไรว่าลิ้นพันกันตลอดเลย
เอาเลยอ่ะ มะกอ
มะกอเหมือนไก่มากเลยค่ะนี่แปลกดีนะ ใครตาดีๆนะมาดูอาจจะมี เลขเนาะ เหมือนเลขเนาะ เหมือนเห็นเลข5เลยเนาะ มัน58หรือเปล่าหรือ57ไม่แน่ใจเนาะมันเหมือนเลยค่ะตรงกลางหลังนะคะนี่มะกอแปลกมากนะคะเนี่ยแม่หมอเพิ่งเคยเห็นนะคะเนี่ย แปลกๆเนาะแปลกๆอะไรที่มันแปลกๆนะคะเดี๋ยวใกล้ๆวันหวยออกแม่หมอจะมาไลฟ์สดนะคะใกล้ๆวันหวยออกแม่หมอจะมาไลฟ์สดอีกทีแต่วันนี้คนน้อยมากแต่มาให้มาดูเชิงๆก่อนนะเผื่อใครจะมาก่อนนะคะมาเที่ยวดูมาเที่ยวชมก่อนเนาะมาช่วยกันสนับสนุนนะคะ เครื่องรางเนาะของบูชานะคะ เพื่อ จะได้มาช่วยนะคะทำเงินทำบุญให้วัดนะอู้แม่หมอวันนี้ลิ้นพันกัน <laughs> มันรู้สึกจะพูดไม่ได้ถูกอะไรเท่าไหร่เลยนะวันนี้ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ เนี่ยดูเลยนะคะนี่ อันนี้นะ คะพี่ๆเขาก็จะอยู่กับกันตลอดเนาะพี่คนสวยสองคนจะอยู่กันตลอดนะคะจะช่วย เพื่อ ช่วยวัดนะคะช่วยวัด เพื่อจำหน่ายนะคะเครื่องรางเนาะต่างๆนะคะถ้าใครอยากจะมาช่วยนะคะ วัดทำบุญเนาะนะเพื่อเสริมบารมีให้ตัวเองก็มาได้ค่ะที่วัดท่านั่งอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะไม่ไกลจากชุมแสงเลยนะคะเนาะแม่หมอเห็นแล้วแม่หมอก็อยากจะมาเรื่อยๆนะคะเนาะแม่หมอก็เรื่องโชคลาภนี่ชอบมากนะคะชอบมากแต่ดวงไม่ค่อยจะมีแม่หมอนะคะเนาะ อันนี้
มึงงวดหน้าตามไปหมอซะเยอะเลย
<laughs> แม่หมอเองก็ไม่ไหวลากขาเลยรอบนี้เนาะ
ตามแม่หมอซะหลาย
<laughs> อยากให้ดูด้วยตัวเองด้วยนะคะอยากดูให้ดูด้วยตัวเองเพราะว่าดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะอยากให้ดูด้วยตัวเองนะอย่าตามแม่หมอมากนะคะบางทีแม่หมอก็ไม่แน่นอน
เห็นด้วย
อ๋อเห็นตรงกันเนาะ แม่ดวงเรานี่เห็นลงไปด้วยกันเลยนะคะนะ นะคะ เดี๋ยวนะคะยังไงนะคะ อย่าลืมมานะคะ บูชานะคะ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่วัดท่านั่งอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรเนาะยังไงแม่หมอก็ทิ้งท้ายไว้ขอให้มาช่วยทำบุญที่วัดนะคะ เพื่อเราได้เพิ่มบารมีให้ตัวเองเพื่อได้มีโชคมีลาภนะคะ อาจจะได้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะ ไม่แน่นอนนะชีวิตคนนะคะ ไม่แน่นอนเนาะเราทำบุญเยอะๆเสริมบารมีเยอะๆนะคะจะได้โชคได้ลาภนะคะ อย่าลืมมานะคะ ที่วัดท่านั่งอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะ เดี๋ยวใกล้ๆหวยออกแม่หมอจะมาไลฟ์สดเลย แต่วันนี้ไม่สะดวกในการไลฟ์สดจริง ๆนะคะ เพราะว่า สัญญาณไม่มีฝนตกอะค่ะเนาะวันนี้เนาะพอไลฟ์ไปแป๊บหนึ่งมันหลุดเลยนะคะแม่หมอเลยกะว่าถ่ายวิดีโอไปให้ดูก่อนนะคะ เพื่อใครจะมาเที่ยวก่อนก็ได้ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะอ๋อลืมไปยังไม่ได้ดูเลขเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ค่ะเนาะลืมเลยค่ะ ลืมนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราชมกันไปทั่วๆก่อนเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เลขยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดูเลขกันเนาะเผื่อจะไปพรุ่งนี้มีนิคาอิเนเคอิหวยหุ้นนะคะ เช้าบ่ายเนาะแล้วฮานอยเย็นนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเอาเลขที่จุดเนี่ย ไปแทงก่อนได้นะคะ เนาะ ว่าเดี๋ยวหวยรัฐบาลนะคะเดี๋ยวแม่หมอชอบเลขหวยใหญ่เนาะหวยรัฐบาลนะคะ เดี๋ยวไงมาดูกันอีกทีเนาะแล้วแต่โชคและแต่ลาภแต่ละคนค่ะไม่เหมือนกันจริง ๆ นะอย่างแม่หมอบอกไปบางทีมันไม่ค่อยแม่หมออาจจะมองไม่ค่อยตรงก็ได้ค่ะ แต่ ลูกเพจอาจจะมองตรงกว่าแม่หมอเนาะแล้วแต่โชคแต่ละคนค่ะแม่หมอก็มาไลฟ์เพื่อให้ทุกคนได้เห็นนะคะเผื่อจะเห็นเองแล้วก็มีโชคมีลาภเองอะไรเงี้ยเนาะ นะคะ วันนี้คนน้อยค่ะ คนน้อยมากเพราะฝนตกนะคะ ตกเยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าวันใกล้ๆหวยออกน่าจะคนเยอะกว่านี้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดกันนะคะ วันหวยออกนะคะ เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่งค่ะ รอดูเลขก่อนนะคะ ไม่ไปสัก กี่เปอร์เซ็นต์มันนะ <laughs> 60%นะคะ ยังไม่ไปครึ่งเลยนะตอนนี้เนาะ จะเป่าก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพังไม่รู้เลขอะไรอีกนะเนี่ย เดี๋ยวนะคะ รอแป๊บหนึ่งใจเย็นๆนะคะ ลูกเพจทั้งหลายเนาะใจเย็นเนาะเผื่อได้โชคได้ลาภกันในวันพรุ่งนี้นะคะเนเคอิเนาะสองรอบนะคะฮานอยเย็นอีกเนาะ ได้โชคได้ลาภวันละนิดวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะคะเนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะต้องทำบุญช่วยอยู่แล้วนะคะวันนี้เนาะเดี๋ยวยังไงนะคะ ยังไงเราอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่าเรารอเลขไม่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ รอธูปรอธูปนะแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมาถามพี่ๆกันก่อนดีกว่าเนาะ ค่าเวลารอเลขนะคะ มันไม่ไปไหนเลยเลข ไม่ได้ลงไปไหนเลยเนาะอยากจะทราบว่าวันนั้นที่มานี่ตรงเที่ยงวันพอดีเลยเหรอคะพี่ เที่ยงวันนะคะ แล้ววันนั้นนี่มีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะ หรือว่ามีสิ่งอะไรที่แปลกๆบ้างไหม
เขาก็
มาถึงวันนั้นเขาถูกหวยเลยเป็นหุ้นกลางวันหุ้นเย็นหรือยังไงคะ
ใช่ใช่ เป็นหวยทั้งหวยใหญ่ทั้งไอ้นั้นเลยนะ
จริงเหรออ๋อหัวรัฐบาล
ใช่
อ๋อวันนั้นแม่หมอกลับไปตอนเช้าเนาะไม่รู้จริงๆนะคะวันนั้นเนาะ
จริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้วตาไข่อ่ะเหยียบพื้นที่วัดพระนั่งอ่ะเวลา11 นาฬิกาสักหน่อย
11 นาฬิกานิดๆแต่ไม่รู้ว่านิดอะไรเท่าไหร่
ใช่ ใช่ไม่เท่านี้เท่าไหร่แต่จริงๆจริงๆแค่11
จำบ่ได้เนาะ
นาฬิกานี่แหละ
แหมถ้ารู้เศษสักหน่อยก็จะเป็นเลขได้เนาะ
หนึ่งหนึ่งสบายเลย
ใช่โอ้11 นาฬิกาก็ 11อะเนาะ
ใช่
หรือจะ
ไม่ได้คิด
11.08เปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นอย่างนั้นใช่
เราไม่ทันได้ดูอะเนาะ นะคะแล้วก็ ทุกคนนะคะพร้อมใจนะคะพร้อมใจมานะคะเนาะพร้อมใจมาช่วยวัดเนาะ บุญบารมีช่วยอยู่แล้วนะคะเนาะที่นี่ก็ขอให้คนมาเที่ยวเยอะๆจะได้เนาะ
จ้ะ คุณเหรอ
วัดจะเจริญ
ว่าไงว่าไง
อ๋อพี่เขาก็มาไหว้นะฝนตกเขาก็ยังมาไหว้นะคะเนี่ย
จ้ะ จ้ะพวงมาลัยไปไหว้จ้ะ
ฝนตกพี่ก็ยังมาไหว้กันเนาะ วันนี้มาขอเลขเหรอคะพี่มาขอเลขเหรอคะ
ขอเลขเหรอ
ขอเลขก่อนตอบเลย
ตอบเลย <laughs> ตอบเลย
พี่เขาอายค่ะพี่เขาอายมาขอเลขเนาะขอเลขเนาะนะคะ
มาวัดท่านั่งไม่ผิดหวังนะมีทั้งไอ้ไข่มีทั้งตะเคียน
ค่ะ ใช่แล้วองค์ใหญ่มาก
ใหญ่
ขอบอกว่าองค์ใหญ่มากๆแล้วตะเคียนก็ใหญ่ เมื่อ 7-8 ปีที่แล้วเนาะ
ใช่8 ปี
ดังมากคนเยอะมากแล้วก็ถูกหวยกันเยอะด้วยนะแม่หมอก็เคยมารอบนู้นแต่ตอนนั้นแม่หมอยังไม่ได้ลงเพจอะเนาะเคยมานานแล้วแม่หมออายุน้อยกว่านี้นะคะนี่แก่แล้ว <laughs> ตอนนั้นอายุน้อยนะคะ ไหว้ได้เลยนะคะพี่ไหว้ได้เลยนะเดี๋ยวมองเลขนะคะโอ้ยังไม่ไปไหนเลยนะครึ่งเดียวเองนะเนี่ยเอ๊ะยังไงเนี่ย
ไข่ยังไม่อยากให้ไป
ไม่ช้า
ไข่ยังไม่อยากให้ไป
ไม่ช้านะคะ นะถ้าเกิดมากันนะคะอย่าลืมนะลืมเครื่องรางต่างๆนะคะช่วยวัดเนาะมาบูชากันนะไปนำโชคนำรับที่บ้านนะคะแล้วก็ ยังมาช่วยนะคะมาช่วยวัดได้ด้วยนะคะวัดจะได้เจริญรุ่งเรืองเนาะ แล้วก็ทุกคนก็ได้โชคด้วยมีทั้งไอ้ไข่มีทั้งตะเคียนนะคะที่นี่มีทั้งไอ้ไข่แล้วก็มีทั้งตะเคียนอยู่นู่นนะคะแม่หมอยังไม่ได้เดินไปเพราะว่าฝนตกกลัวเดินไปแล้วติดลมนะคะแล้วลื่นเดี๋ยวเอาไว้แห้งๆแม่หมอจะเดินไปนะคะเนาะแต่วันนั้นก็ไลฟ์สดนะก็ เห็นกันบ้างแล้วเนาะตะเคียนเห็นกันไปแล้วใหญ่นะคะใหญ่มากเนาะ ต้นสั้นๆนะตะเคียนล้วนๆใช่ไหมคะ ตะเคียนล้วนๆนะคะเป็นตะเคียนล้วนๆเลยที่แม่หมอวันนั้นบอกว่าตะเคียนหรือเปล่าตะเคียนนะคะตะเคียนล้วนๆมีหลวงพ่อองค์ใหญ่ด้วยนะคะน่ามากราบไหว้บูชาเนาะทุกคนนะคะเนาะเดี๋ยวเรารอเลขสักพักหนึ่งนะคะ รอเลขสักพักหนึ่งนะคะเพราะเลขยังไม่ไปไม่ถึงไหนเลยนะคะเดี๋ยวจะไปฉายใกล้ๆนะเริ่มเห็นเลขแล้วนะคะ นะคะ โอ้เริ่มไปครึ่งหนึ่งแล้ว2น่าจะเป็น2นะคะ ตัวต่อมาน่าจะเป็น0นะคะ เรารอดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นเลขอะไรเนาะ2แล้วก็มา0แล้วนะคะ2แล้วก็มา0เนาะถ้าเรามาขอบไหว้บูชาแล้วได้โชคได้ลาบนะคะ ก็นำของเล่นเสื้อผ้านะคะ ไก่ก็ได้เนาะน้ำแดงนะคะ ได้หมดนะคะ องค์ท่านสวยมากนะ สวยมากๆเลยไข่เด็กวัดเจดีย์ที่สวยมากเลยนะคะตาไข่เนาะสวยมากเลยเนาะดูสิเนาะ แม่หมอเห็นว่าองค์ใหญ่มากเลยนะเพิ่งเห็นว่าองค์ใหญ่มากเลยนะเนาะ องค์ใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ นะคะ องค์ใหญ่มากเลย สวยมากเลยนะใครอยากจะมาชมนะคะ มาชมบารมีมาชมความสวยงามของไอ้ไข่นะมาชมได้เลยนะแม่หมอเห็นแล้วตื่นตามากเลยนะคะ ใหญ่แล้วก็สวยด้วยนะคะเนาะ นะคะ เดี๋ยววันคิดว่าวันใกล้ๆหวยออกเนี่ยคนจะเยอะกว่านี้นะคะ คนจะเยอะกว่านี้นะคะเนาะจะต้องมีคนมาเยอะมากเพราะปกติเขาบอกแล้ววันเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะมากนะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกคนเลยน้อยนะคะ คนเลยน้อยเนาะ นะสวยมากจริง ๆนะคะ เดี๋ยวเรารอดูเลขกันนะรอดูเลขกันนะขึ้นมา2ตัวแล้วนะเหลืออีกสักตัวที่3นะคะเนาะ รอพักหนึ่งค่ะ คุณป้าเขาก็จะ มาบูชาเหมือนกันเนาะคุณป้ามาบูชาของขลังนะคะ ของขลังเครื่องรางเนาะคุณป้าเนาะบูชาของขลังเครื่องรางใช่ไหมคะหรืออะไรเอ่ย
ใช่
ใช่เนาะ ดีป้าจะได้ถูกหวยนะคะ ถูกหวยนะป้าเนาะ3ตัวตรงๆเลยแม่ก็รางวัลที่1เลยนะป้านะ นะคะ <laughs> นะคะ นี่นะคะ คุณป้าก็ทำบุญกันไปนะคะเนาะเสริมบารมีไปนะคะเนาะ นะคะ แม่หมอก็มองตัวเลขนะคะ ตอนนี้ได้2ตัวแล้วนะคะรอตัวที่3อยู่นะคะตอนนี้ นะคะ ดูสิ2ตัวแล้วนะคะ ดูดิเห็น20นะคะ20นะคะ มาแล้วเนาะ20แล้วเหลืออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นตัวอะไรนะคะเนาะ นะเราชมบารมี ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือตาไข่ไปก่อนนะคะเนาะ สวยมากสวยมากสวยมากแม่หมอเห็นแล้วสวยมาก ชื่นชมนะคะ สวยความงามของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือตาไข่นะคะ ชื่นชมความงามจริง ๆ ก็มีคนมาเรื่อยๆค่ะเนาะถึงขนาดฝนตกก็มีคนมากราบไหว้เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เนาะมาขอโชคขอลาภกันนะคะ ถ้าเย็นๆมืดๆนี่น่าจะมีคนเยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้หวยหุ้นนะคะนิเคอิเนาะออกเช้าบ่ายแล้วก็ฮานอยออกเย็นนะคะ น่าจะมีคนมาดูหวยกันเยอะกว่านี้นะคะเนาะ นะคะ เดี๋ยวแม่หมอกำลังรอนะคะ รอตัวที่3อยู่นะคะ ไม่ลงมาสักทีเลยนะคะ เนี่ย นะคะ นะคะ นะใกล้เห็นแล้วนะใกล้เห็นแล้วเนาะเลขอะไรเอ่ยตัวที่3นะ ยังเห็นเป็นเงาเงาอยู่ แต่ที่รู้ว่า20นี่ชัดเจนแล้วนะคะ ตอนนี้นะ20ชัดเจนแล้วนะคะ ตอนนี้นะ
อย่ามา200นะ
แต่มันเหมือนมีหางค่ะเหมือนเลข8หรือยังไง มันมีหางเนาะ เดี๋ยวรอดูค่ะอีกนิดเดียว พี่ๆก็มาไหว้กันเนาะพี่ๆขอถ่ายหน่อยนะคะ มาไหว้กันเนาะไม่ต้องกลัวค่ะได้ออกทั่วประเทศแน่นอนนะคะเนี่ย ไม่ต้องกลัวค่ะว่าเพจของหนูนี่แชร์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะเนาะได้ออกไม่เป็นไรค่ะเนาะอยู่ที่วัดนะคะเนาะอยู่ที่วัดท่านั่งนะคะอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะตะไคร่สวยมากค่ะตะไคร่สวยมากนะคะเนาะ ใครอยากจะมาเที่ยวขอโชคขอราบหรืออยู่ใกล้ๆมาทุกวันก็ได้นะคะไม่มีใครว่าเลยเนาะมาขอโชคได้ทุกวันนะคะ แต่ขอแล้วต้องแก้นะคะขอแล้วต้องแก้นะคะขอได้แล้วต้องแก้บนนะอย่าค้างนะคะ ตัวที่3นะคะเดี๋ยวดูซิว่าลงมาตัวไหนแล้วนะคะ โอ้น่าจะเป็นเลข5นะคะเนี่ย เป็นเลข5แน่นอนเลยดูแล้วเป็นเลข5ค่ะ เป็นเลข5เดี๋ยวเอาให้สุดก่อนนะคะใกล้สุดแล้วเนาะใกล้สุดแล้วเนาะ ใกล้สุดแล้วนะคะ มะกอก็เหมือนไก่อะค่ะเหมือนไก่มากเลย ค่ะน่าจะเป็นไก่ของตะไคร่นะคะเนาะมารับตะไคร่พอดีเลยอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวนะคะรอแป๊บหนึ่งใจเย็นๆนะคะลูกเพจนะคะใจเย็นๆนะคะจะได้ดูเลขตัวที่3แล้วก็จะได้แทงหวยกันพรุ่งนี้รวยๆเฮงๆกันเลยนะเดี๋ยวใกล้แล้วนะคะ ยุบช้ามากเลยนะคะเนาะนะบางทีลูกเพจอาจจะใจร้อนนะคะเนาะเดี๋ยวรอดูค่ะรอดูนะ นะคะคนอยู่ไกลๆก็สามารถมาส่องมาขอเลขขอโชคกันได้ถ้าอยากมาเที่ยวมาได้เลยนะคะที่วัดท่านั่งอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะ นะคะ เรารอให้สุดก่อนนะคะเดี๋ยวเราดูหวยกันเต็มๆเลยนะเนาะ จะนำไปแทง หวยนิเคอินะคะ2รอบหรือหวยฮานอยตอนเย็นก็ได้หรือใครจะถูกใจยังไงเอาไปแทงหวยรัฐบาลก็ได้แล้วแต่คนจะชอบนะคะเนาะ แม่หมอก็พามาดูองค์นะคะ สวยมากค่ะองค์ใหญ่นะใหญ่มากแม่หมอว่า องค์ใหญ่กว่าตัวแม่หมออีกอะมาเริ่มเลยนะคะมาเริ่มเลยเนาะ เดี๋ยวนะคะ โอ้เห็นเต็มแล้วนะคะเห็นเต็มแล้วตอนนี้นะคะน่าจะเป็น205ค่ะ205เลยตัดกันได้เลยตัดเล่นอย่าลืมตัดเล่นนะคะอย่าลืมตัดเล่นนะ205อย่าลืมตัดเล่นนะคะ นะหวยหุ้นนะคะนะหวยหุ้นมาไม่เช้าก็บ่ายฮานอยตามได้หมดนะคะหรือถูกใจมากๆก็ หวยรัฐบาลเลยค่ะซื้อรัฐบาลไว้เลยก็ได้มันอาจจะออกจริงๆก็ได้เราก็ไม่รู้เนาะ ค่ะ205นะคะ205เนาะ ฉายให้นานนิดนึงแม่หมอจะถ่ายให้นานนิดนึงคนที่เข้ามาทีหลังจะได้เห็นนะคะเนาะ จะได้เห็นชัดเจนนะคะเนาะนี่ เป็นเลขนะเสี่ยงทายที่แม่หมอปักไว้นะคะเป็นเลขตะไคร่นะคะเลขตะไคร่เนาะเป็นทูบตะไคร่นะคะเนาะ เป็นรูปตะไคร่นะคะเนาะใครสนใจนะคะใครสนใจนะคะ เนาะ นะคะใครสนใจก็ มาดูได้นะคะมาดูได้นะนะ เพราะว่าไลฟ์สดเมื่อสักพักนี้มันหลุดนะคะเพราะเน็ตไม่ดีฝนตกเนาะเน็ตไม่ดีฝนตกนะคะเน็ตไม่ดีฝนตกนะคะ โอเค นะคะเราดูกัน เราดูกันสมใจแล้วเนาะเราดูกันสมใจแล้วนะคะอย่าลืมนะทิ้งท้ายไว้เลยนะแม่หมอทิ้งท้ายไว้เลยนะคะอย่าลืมนะคะ ตาไข่หรือไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะที่วัดท่านั่งอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะมาเที่ยวมาชมความงามกันได้บารมีกันได้นะคะมีทั้งตะเคียน ที่ใหญ่นะคะมีทั้งตะเคียนที่ใหญ่นะคะเนาะมีองค์ หลวงพ่อองค์ใหญ่นะคะมาไหว้ได้เนาะที่นี่หลวงพ่อ อะไรคะที่นี่
พระครูพิสาร
ไม่ใช่หมายถึงหลวงพ่อเป็นองค์ใหญ่อะค่ะที่เขา
อ๋อหลวงพ่อพระ พุทธวรเลิศวิจารณ์ประธานพร
โอ้โหยาวมากนะขอพูดให้หน่อยทำไมหมอลิ้นพัน
อ๋อหลวงพ่อพุทธวรเลิศวิจารณ์ประธานพร
ค่ะ
ชาวบ้านก็จะเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่เพราะว่า
อ๋อ
หล่อได้ในวันเดียวเสร็จ
อ๋อ
พอดีวันนั้นวันที่15เหมือนกันโอ้
ค่ะ
สมพงษ์กันนะเนี่ย ตะไคร่ก็มา15หลวงพ่อนี่ก็
15โอ้จะไปตีเป็นเลขไหมเนี่ย <laughs> นะคะขอบคุณมากค่ะเพราะว่าแม่หมอจะพูดก็ลิ้นพันนะคะพอจะลิ้นพันพูดไม่ค่อยได้นะยาวๆยังพูดไม่ได้ใหญ่นะคะเดี๋ยวทิ้งท้ายเป็นรูป ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือตะไคร่นะคะทิ้งท้ายไว้เนาะทิ้งท้ายไว้เดี๋ยวใกล้ๆหวยออกเรามาเจอกันอีกทีนะคะเป็นการไลฟ์สดเนาะ วันนี้ยังไงขอให้ทุกคนมาเที่ยวชมนะคะทิ้งท้ายเลยคือวัดท่านั่งอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ วันนี้แม่หมอ จบไปด้วยความสวยงามของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ